หลังจากได้ยนต์โฉมนะครับเจ้า Raptor v หก เครื่อง สามพัน นะครับตัวจริงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ไม่สามารถที่จะบันทึกภาพได้นะครับก็ขอนำภาพจากโซเชียล มาพูดถึง คลิปนี้จะพูดถึงระบบขับเคลื่อนแล้วก็ diff lock นะครับ ในภาพนี้จะเป็นระบบพวงมาลัยด้านซ้ายนะครับจริงๆก็คือเหมือนกันทุกประการเพียงแต่ว่าเปลี่ยนแก้วน้ำไปวางอีกข้างหนึ่งนะครับปุ่มบิดไปวางอีกข้างหนึ่งก็กลับกัน นะครับแต่เหมือนกัน นะครับเรียกว่าเป๊ะเลย ระบบขับเคลื่อนนะครับ Raptor เครื่องเบนซินนะครับ v หก สามพัน เทอร์โบนะฮะ twin turbo เป็นระบบขับเคลื่อนแบบมีสี่ปุ่มนะครับมี สอง เอช สี่ เอช แล้วก็สี่ Low แล้วก็มีปุ่ม สี่ เอ ด้วย สี่ เอ นี่ก็คือพูดง่ายๆ สี่ Full Time นะครับสามารถ ที่จะขับเคลื่อนบนถนนแห้งได้ ถ้าเราจะแบ่งนะครับ ระบบขับเคลื่อนพวกนี้นะครับมันจะคล้ายๆของ Pajero นะครับ Pajero Sport เราควรจะแบ่งประมาณสัก แบ่งครึ่งๆนะครับ สี่ Full Time คือ สี่ เอ กับ สอง เอช เนี่ยบนทางเรียบนะครับเวลาเราขับในเมืองก็ สอง เอช เนาะนะครับขับในเมืองทั่วๆไปขับในกรุงเทพขับในสังคมเมืองทางรถติดอะไรต่างๆนะครับหรือทางที่รู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องไปล่อนโค้งอะไรมากมายเป็นทางเรียบเนี่ย สอง เอช ถ้าเราต้องขึ้นเขาลงเขาเช่นเชียงใหม่ไปแม่ฮ่องสอนทางมีโค้งโค้งซ้ายโค้งขวาโค้งซ้ายโค้งขวานะครับตามดอยต่างๆ ก็บิดเป็น สี่ เอ มันก็จะแปรผันไปตามกำลังล้อหน้าล้อหลังนะครับซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่ามันแปรผันไปเท่าไหร่นะครับตัวเลขยังยังไม่ทราบนะครับก็พวกนี้ก็คือจะหนึบบนถนน on road นั่นเอง นะครับ ถามว่าจำเป็นไหมก็จำเป็นนะครับ on road เดี๋ยวนี้นะครับเมื่อเรามีสี่ full time ขึ้นมาเนี่ยโอกาสที่จะหลุด นะครับ บนโค้งก็ยากขึ้นสามารถกดคันเร่งเติมคันเร่งในโค้งได้เบรกในโค้งได้นะครับเพราะเดี๋ยวนี้รถก็มีเสถียรภาพการทรงตัวละ นะครับยิ่งเวลาฝนตกในภาคเหนือนะครับทางลาดยางมะตอยลาดยางยังไม่พอนะครับถนนเมืองไทยยังมีปูดปูดปะปะอีกปะก็เรียบมากเลยนะครับปะจนนูนออกมาเลยนะครับบางทีกระเด้งกระดอน ระบบพวกนี้ก็จะช่วยได้ให้หนึบนะครับอยู่บนท้องถนน หน้าฝนสามารถวิ่งได้ตลอดเลยบางคนนี่บอกตรงว่าซื้อมาปุ๊บไม่เคยขับ สอง เอช เลยได้ไหมได้นะครับเพราะหนึ่งจ่ายราคาเท่าไหร่นะครับเหมือน Ford Everest นะครับเขาก็วิ่งนะครับ full time ตลอดนะครับเหมือนบางคนซื้อ Mitsubishi Pajero Sport มา บางคนถึงกับบอกกับบกว่าเขาไม่เคยวิ่ง สอง เอช เลยเขาก็วิ่ง สี่ full time ตลอดเพราะอะไรเขาซื้อมาแล้วเขาไม่สนใจค่าน้ำมันนะครับ เขาเขาอาจจะมองว่าโอเคหมาตัดหน้าคนตัดหน้าถึงเวลาตอนนั้นนะครับต้องหักหลบพวงมาลัยฉุกเฉินเบรกหักหลบเป็นเรื่องปกติคงไม่มีใครมา change เกียร์นะครับมันไม่ทันนะฮะ <coughs> อย่างสมมุติว่าเราขับถนนสี่เลนเนี่ยนะครับ มีหมาตัดหน้าออกจากพุ่มไม้นะครับผมเองก็เคยเจอนะครับเบรกจึ๊กเลยนะครับ หรือที่เคยเจอนะครับในเป็นข่าวบ่อยๆนะครับในเชียงใหม่เนี่ยนะครับถนนเนี่ยสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีเนี่ยรถอีกเลนหนึ่งข้ามมาอีกเลนหนึ่งตอนนั้นเราต้องทำไงครับโอ้โหเบรกครับเบรกแล้วหักหลบแล้วก็ต้องแก้ลำนะครับเพราะฉะนั้นสี่ full time นะครับมันแก้ลำได้ดีกว่า นะครับร่วมกับเสถียรภาพการทรงตัวที่มีอยู่นะครับร่วมกับระบบป้องกันล้อฟรีที่มีอยู่นั่นแหละครับทำให้ระบบมันดีขึ้นนะครับจ่ายแพงก็ต้องได้ระบบเทคโนโลยีพวกนี้มาช่วยด้วย ส่วนระบบนะครับ ออฟโรด ก็มี สี่ เอช กับ สี่ Low ตรงนี้ก็คือ สี่ เอช นี่คือล็อกเพลากลางนะครับล็อกเพลากลาง สี่ เอช นะครับล็อกเพลากลางก็แบ่งกำลังหน้า ห้าสิบ หลัง ห้าสิบ อันนี้ก็ปกติใน สี่ part time ทั่วๆไป นะครับ สี่ Low ก็มาใช้ลูกเกียร์ low อีกลูกหนึ่งนะครับมีอัตราทดเพิ่มเติมร่วมกับอัตราทดเฟืองท้ายนะครับเพราะฉะนั้นมีอัตราทดเกียร์ low ร่วมกับ เกียร์หลักนะครับแล้วก็เฟืองท้ายนะฮะใช้ในการปีนไต่แบบชนิดที่ว่าต้องใช้พลัง นะครับมหาศาลในการสู้เช่นเนินชันๆอะไรแบบนี้นะครับหรือลงเขานะครับถ้าอัตราทดที่ ทำได้ดีลงเขาก็จะช้านะครับช้านี่ยิ่งช้ายิ่งดีนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ลองนะครับใน Ford นะครับ Wildtrak ตกลงเขาจะเรียกอ่าน Wildtrak หรือจะ Wildtrak <laughs> ผมก็ไม่รู้นะครับในโฆษณา Wildtrak นะฮะแต่หลายคนก็อ่าน Wildtrak อ่ะช่างมันเถอะนะครับนะฮะอ่านก็แล้วแต่นะครับนิดๆหน่อยๆเนาะไม่ต้องซีเรียสแล้วกันนะครับผมก็ยังติดคำว่า Wildtrak นะครับ อ่ะ Ford Wildtrak ตัวนี้นะครับมันสามารถมีปุ่มช่วยลงเขานี่มันสามารถตั้งความเร็วที่คอพวงมาลัยได้อีกนะครับที่พวงมาลัยนะครับ multifunction ว่าลงเขาเนี่ยให้ความเร็วเท่าไหร่พูดง่ายๆสี่ Low ตั้งความเร็วลงอีกปกติสี่ Low เกียร์หนึ่งว่าช้าแล้วนะครับบางทีเราต้องการช้ากว่านี้อีกนะครับก็มาตั้งที่พวงมาลัยนะครับให้มันเป็นตัวเลขหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับหนึ่งกิโลเมตรต่อชั่วโมงผมเคยตั้งได้ถึงสูงสุดนะครับศูนย์อ่ะแต่มันคงเป็น ศูนย์จุดห้า อะไรประมาณนี้แต่มันไม่โชว์ digit ขึ้นมานะครับ <coughs> มันก็ไปได้ช้ามากใช้ใน การลงเขา การลงเขาถ้าใช้โหมดนั้นใช้ตรงไหนนะครับทางลื่นๆลงเขาใช้ปุ่มช่วยลงเขาพวกนี้ ทำงานได้ดีปุ่มช่วยลงเขาพวกนี้มันจะกดตูดท้ายไว้ให้ดีนะครับไม่ให้ตูดเนี่ยกระดกเพราะปกติถ้าเราเบรกหน้านะครับ น้ำหนักก็จะไปลงที่ ดิสเบรกที่ล้อคู่หน้า ท้ายก็จะออกยกๆแต่ถ้าเราใช้ปุ่มช่วยลงเขาแล้วเราไม่ใช้มนุษย์ในการเบรกที่เท้า คอมพิวเตอร์มันจะคำนวณเอง นะครับแล้วมันจะกดตูดเราให้ดีมันเหมือนกับดึงตูดเราลงอะนะครับผมก็ลองมาหลายยี่ห้อแล้วในรีโวก็มีรถยนต์รุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้มีหมด นะครับไม่จำเป็นต้องเป็น Raptor ตัวนี้นะครับ อ่ะนะครับคราวนี้มาพูดถึงในเรื่องของอาวุธนะครับของคันนี้กันนะครับ อาวุธของเจ้า Raptor v6 เครื่องเบนซิน สามพัน นะ twin turbo ตัวนี้นะครับ มี diff lock ที่ล้อคู่หน้าและล้อคู่หลังมาให้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ถ้า สี่ เอ นะครับ โหมด สี่ เอ ผมกดแล้วมันไม่ติดนะครับ เออ ปุ่ม diff lock อยู่ตรงไหนนะครับ อย่าไปหานะครับ ใต้พวงมาลัยตรงคอนโซลไม่มีนะครับ อยู่ที่หน้าจอนะครับ จอ touch screen นะครับ เราต้องเลือกโหมดนะครับ แล้วก็เลือกปุ่ม diff lock เพราะฉะนั้น diff lock ต้องผ่านจอเหมือนแท็บเล็ตนะครับ วางแนวตั้งยาวๆนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ใช้ touch screen เข้าไป แม่ผมยังมองว่าเออถ้าจอตัวนี้นะครับ คุณไม่มีสิทธิ์ไปทำอย่างอื่นเลยเนาะ เพราะทุกอย่างนี้ตอนนี้นะครับมันก็ทำผ่านจอตัวนี้อย่างเดียวนะครับ แล้วถ้าจอเสียแล้วเอออย่าไปคิดยาวไกลไป เอาแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับอ่ะนะครับ ถ้า สี่ เอ นะครับ เราจะกดปุ่ม Diff Lock ด้วยการ touch screen เนี่ยนะครับ มันไม่ติดนะครับ ไฟ Diff Lock จะไม่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าคุณอยู่ในโหมด สอง เอช นะ สอง เอช แล้วคุณกดปุ่ม Diff Lock ล้อคู่หลังนะครับ มันก็จะติดแล้วก็จะขึ้นอีกสีหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดสีส้มมั้งครับ มันก็แปลว่าติดละตึ้งนะครับ ติดง่ายพอสมควรนะ ติดง่ายพอสมควรกดแล้วก็ติดเลยนะครับ ในหน้าจอนะนะครับ ส่วนถ้าคุณ สอง เอช แล้วคุณไปกด Diff Lock ล้อคู่หน้ามันก็ไม่ติดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเพลามันยังไม่ได้ทำงานนะครับ สรุป สอง เอช ใส่ Diff Lock หลังได้ ต่อมาในโหมดของ สี่ เอช นะครับ สี่ เอช สามารถที่จะใส่เมื่อใส่ สี่ เอช แล้วนะครับ สอง เอช สี่ เอช เนี่ยกดไปกดมาได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่เกียร์ D นะครับ อยู่ตำแหน่งเกียร์ R ตำแหน่งไหนคุณก็กดได้หมดนะครับ สอง เอช สี่ เอช กลับไปกลับมาก็เป็นเรื่องปกติ สี่ เอช สามารถกด Diff Lock ล้อหลังได้ กด Diff Lock ล้อหน้าได้นะครับ กด Diff Lock ล้อหน้าได้ ผมจำไม่ได้นะครับเนี่ยไป test แล้วกงกงเนี่ยนะครับไม่ไม่ใช่ไป test แล้วไปดูแล้วกงกงเนี่ยจดจดไม่ลึกนะ <laughs> เขาไม่ให้ถ่ายรูปไงนะครับเขาไม่ให้ถ่ายรูปนะครับเขายึดกล้องไปด้วยแหละ <laughs> ไม่ใช่ถ่ายรูปนะนะครับเขายึดกล้องไปหมดเลยนะครับมือถือมือถือเขาไม่ให้นะครับอ่ะผมก็ สี่ เอช เนี่ยนะครับหลังได้แล้วก็มากดหน้า แต่ผมไม่มั่นใจว่ากดหน้าอย่างเดียวได้หรือเปล่านะครับแต่ถ้า สี่ โลนะต้องจอดต้องเข้าเกียร์ว่างก่อนนะครับ สี่ โลต้องเข้าเกียร์ว่างแล้วก็กดปุ่มเอา สี่ โลพอ สี่ โลขึ้น คุณกด diff lock หลัง แล้วกด diff lock หน้า หรือคุณจะกด diff lock หน้าอย่างเดียวก็ได้เออผมยังงงๆอยู่นะครับว่าโอ้โหมันกด diff lock หน้าอย่างเดียวได้ด้วยเหรอนะครับเพราะปกติถ้าเป็น Land Cruiser อะไรพวกนี้นะครับ วี เอ็กซ์ นะครับเขาจะบังคับกด diff lock ถ้ากด diff lock หน้านะมันจะขึ้นหลังด้วยหน้ากับหลังต้องทำงานพร้อมกันนะครับแต่อันนี้มันเขียนมันมันมันสามารถเลือกหน้าได้อย่างเดียวนะผมก็ยังงงๆอยู่นะครับแต่จริงๆแล้วนะครับถ้าเป็นไปใส่แยกอย่าง Sport Rider ของผมเนี่ยหรือถ้าเป็น Revo เนี่ยนะครับที่คนเข้าไปใส่พวก Diff Lock ประเภท E-Lock หรือว่า Air Lock ที่ยิงด้วยลม E Lock ก็คือสั่งการด้วยไฟฟ้า Air Lock ก็คือสั่งการด้วยลมต้องมีสายลมเข้าไปมีปั๊มลมนะครับมันก็สามารถที่จะแยกบังคับ เปิดหน้าอย่างเดียวก็ได้อยู่แล้วนะครับเช่นในโหมด สี่ เอช นะครับยังไม่ต้องยิง diff lock หรือ สี่ Low ยังไม่ต้องยิง diff lock ใส่ diff lock ล็อกคู่หน้าอย่างเดียวได้ไหมได้นั่นคือระบบ ที่ที่ใส่เสริมเพิ่มเติมนะครับ diff lock ล้อคู่หน้าสำคัญยังไงนะครับ บางคนบอกว่า diff lock หลังก็เพียงพอแล้วมั้งนะครับไม่พอครับไม่พอ ผมบอกได้เลยไม่พอนะครับนะถ้าคุณเล่นหนักขึ้นไปเรื่อยๆแล้วคุณจะรู้ทางวิบากขึ้นไปเรื่อยๆคุณจะรู้ว่า diff lock ในสถานการณ์ล้อหลังเนี่ยบางครั้งแพ้ diff lock ล้อคู่หน้าด้วย อันนี้เช่นนะครับคุณกำลังขับลงอยู่ในลำน้ำนะครับแล้วกำลังจะขึ้นตลิ่งที่ชันอยู่ประมาณสักสี่สิบองศานะครับล้อหน้าขึ้นไปแตะละ แต่ล้อหลังเนี่ยมันปั่นอยู่บนโคลนพอล้อหน้าขึ้นไปแตะได้ไงครับมันมีแรงเหวี่ยงในการ take นะครับพอ take ขึ้นไปปุ๊บล้อหลังเนี่ยอยู่บนโคลนซึ่งอยู่ในแช่อยู่ในน้ำแล้วปั่นคู่ diff หลังนี่ปั่นคู่ปั่นคู่ล้อหน้าเป็นอิสระ นะครับล้อหน้าเป็นอิสระพอเป็นอิสระก็ไปไม่ไปไม่เป็นไปไม่ได้ มันก็จะเกิดล้อหน้าฟรีนะครับไปไม่ได้ล้อหลังปั่นอยู่บนโคลนบ้างบนทรายบ้างนะครับที่อยู่ในในพื้นพื้นน้ำก็ปั่นไม่ขึ้นริมตลิ่งอย่างนี้นะครับแต่ถ้ามีการเปิด diff หน้านะครับเพิ่มเติมก็สามารถขึ้นได้ หลายครั้งนะสมัยก่อนนี้ผมใช้ Sport Rider เนี่ยข้างหลังเป็น Limited Slip นะครับแล้วผมก็ไปใส่ Air Lock เป็น Diff Lock ที่ยิงด้วยลมที่ล้อคู่หน้าผมไปใส่เสริมพอไปใส่เสริมปุ๊บผมขึ้นริมตลิ่งเนี่ยนะครับ ก็พูดง่ายๆถ้าใช้ระบบเต็ดหลังอย่างเดียวไม่พอไม่พอขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นยาง mud terrain หรืออะไรก็ตามนะครับยาง mud terrain ถ้าไปอยู่บน ทรายนะครับหรือว่าโคลนลื่นๆที่มีลักษณะดุดๆก็ไม่รอดเหมือนกัน นะครับไม่รอดเหมือนกันปั่นยิ่งปั่นยิ่งขุดยิ่งปั่นยิ่งขุดนะครับ ผมก็เปิด Air Lock ข้างหน้านะครับก็สามารถที่จะจิกตะกุยเพิ่มขึ้นมาได้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ Ford Raptor คันนี้ก็สามารถที่จะเลือกอาวุธนะครับเป็นข้างหน้าได้แต่แนะนำนะครับถ้าจะเปิดข้างหน้านะครับ ควรเปิดข้างหลังช่วยก่อนนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ ภาระไปเกิดจากเพลาหน้านะครับมากขึ้นนะครับการที่มี diff lock ที่ล้อคู่หน้านะครับจำไว้นะครับว่า นะ โอกาสที่ ความเสี่ยงที่จะเพลาขาดนะครับก็มีสูงมันจะเพลาขาดได้ยังไงครับนะไม่ว่าจะล้อคู่หน้าล้อคู่หลังนะครับเช่นนะครับมีการหักเลี้ยวอยู่ในมุมที่ตกหลุมนะครับแล้วล้อหน้าข้างใดข้างหนึ่งลงไปขัด นะครับในหลุมในร่องขัดการขัดหลุมนั้นอาจจะขัดหินและมีลักษณะหน้าแคบบีบ บีบล้อให้ไม่หมุนแต่เพลามันหมุนเพลากลางหมุนนะครับ ล้ออีกข้างหนึ่ง ที่ลอยนะครับอีกข้างหนึ่งถูกกด ไม่ให้หมุนเพลากลางหมุน จะได้ยินเสียงสวรรค์ครับป้งนะครับป้งขาดเลยนะครับหรือเป็นลักษณะของการ take ขึ้นเนินนะครับเช่นนะครับขับมาอย่างเท่อย่างหล่อเลยนะครับพอไปเจอเนินสลับเนินสลับเนินกระดกแล้วต้องอัดนิดนึงนะคือขึ้นนิ่มๆไม่ได้ไงมันต้องอัดนิดนึงพออัดนิดนึงปุ๊บล้อหน้ามีลักษณะลอยขึ้นจากพื้นพอลอยขึ้นจากพื้นปุ๊บแล้วฟาดลงไปกับพื้นดินปักพวกนี้ขาดเลยนะครับขาดเลยนะเห็นมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแต่ผมไม่รู้ว่า เจ้า Raptor นะครับ รุ่นใหม่นี้มันจะมีระบบป้องกันตัวนี้ยังไงนะครับจริงๆนะผมว่ามันก็น่าจะป้องกันได้นะแค่สมองกลมัน วิเคราะห์นิดนึงมันวิเคราะห์นิดนึงนะครับถ้าสมองกลมันต้องสั่งการไปที่มันก็ต้องมีเซ็นเซอร์ไปจับที่ล้อว่าเฮ้ยมันไม่ได้สัมผัส ไม่มี traction ไม่มีแรงกดที่ล้อคู่หน้าพอไม่มีแรงกดที่ล้อคู่หน้า พอไม่มีแรงกดที่ล้อคู่หน้าลักษณะที่มันลอยขึ้นพื้นไปแล้วก็มันกำลังจะฟาดพื้นถ้าไม่มีแรงกดล้อคู่หน้าลักษณะที่ลอยติ้วๆขึ้นบนอากาศแล้วล้อกำลังหมุนอยู่นะครับ ถ้าเขียนโปรแกรมตรงนั้นวิศวกรเขียนโปรแกรมว่าให้ตัดเลย นะครับถอน diff lock ออกโดยอัตโนมัติก่อนนะครับถอน diff lock อัตโนมัติก่อนแล้วถึงเวลากระทบพื้นปุ๊บ ปักอิสระ นะครับอิสระแล้วถึงเวลากลับมา on diff lock ให้อัตโนมัติเอออย่างนี้เพลาไม่ขาด ถ้าอย่างนี้เพลาไม่ขาดนะครับไม่เหมือนแบบประเภทที่สั่งการด้วยลมซึ่งบังคับแล้ว ไม่มีระบบสมองกลช่วย <coughs> นะครับอย่างเช่น ผมใช้อย่างเงี้ย Sport Rider เงี้ยทั้งผมถ้าเกิดผม take ขึ้นไปแรงๆนะครับยิง diff lock หลังแล้วก็ diff lock หน้านะครับ พอข้างหน้าปุ๊บผม take เข้าไปแล้วผมหน้าฟาดลงไปนี่ ผมปลดไม่ทันนะครับมันเป็นแค่เสี้ยววินาทีเองไม่ถึงวินาทีนะปักเลยนะครับขาดเลยนะครับซึ่งผมก็เห็นคาตามาหลายคันแล้วส่วนตัวผมเองยังไม่เคยเกิดขึ้นเพราะผมเห็นเขาแล้วผมก็คง ไม่อยากลอกเลียนแบบเขานะครับเพลาขาดมันไม่ใช่เรื่องสนุกนะครับ ในป่าเนาะ อ่ะนี่ก็คือ คุยในเรื่องของ diff lock นะครับแยกเฉพาะทางออกมาคุยในเรื่องของ Ford นะครับ Raptor นะ สามจุดศูนย์ v6 นะครับ ที่มี diff หน้า diff หลังเครื่องเบนซิน twin เทอร์โบนะครับไม่ต้องพูดเรื่องว่าเสียงหวานไหมหวานมากนะครับหวานมากอ่ะไว้คุยในเรื่องของแยกย่อย segment ต่อไปผมจะคุยเป็นเรื่องๆไปนะครับบางทีคุยเรื่องเดียวกันแล้วคุยรวมๆแล้วสมาธิมันแตกซ่านอันนี้คุยแต่เรื่อง diff lock นะนะครับเพราะฉะนั้น ภาพตรงนี้คุณจะไม่เห็นปุ่ม diff ลง diff lock อะไรอยู่ในนี้เลยนะครับเพราะมันจะไปอยู่ที่จอ เหมือนแท็บเล็ตเนี่ย touch ไอตัว touch screen เอานะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ